สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับกับครูน้อยนะครับวันนี้ผมจะพาน้องอาร์มมาลอยกระทงนะครับน้องอาร์ม นะครับวันนี้เราก็จะไปลอยกระทงเนาะใช่ไหม เราเดินตามหากระทงหลงทางก่อน นะครับมากับพร้อมครูปิมกับน้องโอ๊ตนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหากระทงกันก่อนนะครับ ว่าจะได้กระทงแบบไหนแล้วก็เราจะไปลอยยังไงนะครับ คนเยอะมากๆเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงไปเลย
อ๋อ ร้อนนะ ร้อน เหนียวด้วยหมากฝรั่ง สวยไหม
สวยมากณตอนนี้นะครับ เราก็ยังตามหากระทงหลงทางไม่เจอที่จะ เอาไปลอยนะครับโอ้ยทรงผม นี่เรามาเจอร้านกระทงแล้ว ตามมาไง
เราไม่ซื้อครับเราขอบคุณก่อน
เราต้องเดินไปก่อนใช่ไหม
ขนมเอ้ยไม่ใช่ขนมของเล่น
เดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินไปสักหน่อยแล้วก็ เตางอยนะครับตอนนี้ เออเจอยังเอาแบบไหนอ่ะ
สามสิบบาท
เออเอาไปไปขนมเหรอ
ราคาประชาโลก
ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้กระทงหลงทางมาแล้วนะครับเราจะไปทำพิธีการลอยกระทงที่ทำให้ทุกคนมองใช่ไหมเขาเรียกอะไรโลกจำโลกจำลอยกระทงให้โลกจำลองนะครับตอนนี้คือเราท้าให้น้องอาร์มนะครับไปลอยกระทงให้โลกจำกันไปเราไปลอยกระทงให้โลกจำกัน พร้อมยังพร้อมยัง
เตรียมดับ ดับคือดี
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเอาจุดดีๆก่อนไหม เออ
ตั้งแต่มือนี้ไปสาธุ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 
เร็วเร็ว เร็วเร็วสิ่งไม่ดีจะได้ออกไปไงเอาแรงๆ
สาธุขอให้แน่มาดีออกจากชีวิตผมด้วยครับ
รู้สึกยังไงเมื่อกี้
เหมือนสวง เหมือนขี้สวง
ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ มันไม่ค่อยได้ยินแหละทำภารกิจสมบูรณ์แล้วแต่ว่า
ฝนตกอ่ะ
ไปไปไป ก็ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินนะเสียงหมอลำนะแต่ก็มีคนมีคนมองอยู่นะ แต่ <laughs> ไม่ได้ยินเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราไปหาทำอะไรที่มันสนุกสนุกก่อนก็คลิปนี้นะครับ เราก็เห็นพี่แจ็คแป๊บโฮทำนะครับ เราก็เลยเอามาทำ <laughs> ตลกตลกสนุกสนุกกันยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กับช่องอิแตะโปรดักชั่นนะครับ เดี๋ยวไว้พบกับคลิปวิดีโอหน้าแล้วก็เพลงที่เราจะปล่อยในเร็วๆนี้นะครับ ฝนตกแรงมากเลยเนี่ยเปียกแล้ว เปียกแล้วครับ ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายลอยกระทงให้สนุกนะครับ